นอกจากอากาศร้อนเนี่ยมันมาควบคู่กันพี่ป๋องกับเรื่องของภัยแล้งนั่นเอง คือก่อนหน้านี้ทางกรมชลประทานเขาประกาศงดให้มีการทำนาปรังในหลายพื้นที่โดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยาพื้นที่ภาคกลางแล้วนะคะแต่ว่าปรากฏว่ามันก็เกิดปัญหาเรื่องของภัยแล้งค่ะตัวแทนชาวนานะคะในตำบลไผ่จำศีลที่จังหวัดอ่างทองตอนนี้เขาบอกเดือดร้อนอย่างหนักทีเดียว ต้นข้าวที่กำลังตั้งท้องเนี่ยขาดน้ำใกล้ตายแล้วนะคะเนื่องจากว่าน้ำในคลองชลประทานเนี่ยมาไม่ถึงพื้นที่นั่นเองค่ะ ตัวแทนชาวนาจากหลายหมู่บ้านเลยนะคะของในพื้นที่ตำบลไผ่จำศีลรวมตัวร้องขอความช่วยเหลือค่ะเนื่องจากกำลังเดือดร้อนอย่างหนักน้ำในคลองชลประทานเนี่ยมันมาไม่ถึงในพื้นที่นะคะทำให้ข้าวณขณะนี้กำลังจะตายแล้วคุณผู้ชมดูคลองชลประทานสิน้ำแห้งเลยนะคะบางคนเนี่ยบอกว่าทำนาไว้60กว่าไร่แต่น้ำมันไม่มีอ่ะโดยเฉพาะที่นาดอนกว่า10ไร่อ่ะก็ต้องทิ้งให้ตายไปแล้วก่อนหน้านี้เคยไปสอบถามพูดคุยกับทางกรมชลประทานก็ได้รับคำตอบบอกว่าเดี๋ยวน้ำจะมา แต่สุดท้ายน้ำก็ยังไม่มาตอนนี้ก็เลยรวบรวมรายชื่อเกษตรกรที่เดือดร้อนได้แล้วกว่า200คนแล้วก็เตรียมไปยื่นหนังสือต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอ่างทองค่ะเอาไปฟังเสียงในประเด็นนี้กันค่ะ
เรื่องน้ำ
ครับ
ครับ
ครับ อันนี้มันหมู่ไหนตำบลไหนครับเนี่ย
ทำไผ่จำศีลตั้งแต่หมู่4หมู่3หมู่2หมู่1หมู่1 8หมู่อ่ะ หมู่8
ก็คือหมู่1ถึงหมู่8เลย
ค่ะ
ทางด้านนายชัยรัตน์ศรีด้วงค่ะหัวหน้าจัดสรรน้ำและปรับปรุงชลประทานโครงการสมน้ำและบำรุงรักษายางมณีก็บอกนะคะว่าคือข้อสรุปที่ได้มีการพูดคุยกันเนี่ยทางชลประทานจะติดตั้งเครื่องสูบน้ำดูดมาจากคลองขุนลงมาเติมคลองชลประทาน1ขวา3ซ้ายนะคะส่วนน้ำในคลองชลประทานที่ขาดแคลนเพราะว่าน้ำต้นทุน4เขื่อนหลักตอนนี้มันมีน้อยค่ะทำให้ได้รับน้ำน้อยไปด้วยนั่นเองค่ะ